เมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมาสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย จัดงานเชิดชูเกียรติคนดีศรีสยามรางวัลญาณสังวรประจำปี 2563 ในโครงการเทิดพระเกียรติองค์ราชันยกย่องส่งเสริมบุคคลต้นแบบดีเด่นของแผ่นดินตามรอยพระยุคลบาท ณ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะคะ โดยมีนายอำพลเสนาณรงค์องคมนตรีในรัชกาลที่ 9 ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบรางวัล และหนึ่งในบุคคลองค์กรนักบริหารที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลคนดีศรีสยามรางวัลญาณสังวรประจำปี 2563 ในสาขานักพัฒนาบริหารธุรกิจแบบอย่างดีเด่นนะคะ คือคุณปรัชญาหลงสมบูรณ์กรรมการผู้จัดการหจก.เนเจอร์ซอฟท์และกรรมการผู้จัดการบริษัท แซงทูรี่ ICT จำกัด บริษัทรับสร้างแบรนด์ให้คำปรึกษาผลิตสินค้าเพื่อความงามและก็สุขภาพทุกชนิดนั่นเองค่ะ
ครับผม ปรัชญาหลงสมบูรณ์นะครับก็เป็นกรรมการผู้จัดการของ Nature Soft แล้วก็ Sanctuary ICT จำกัดครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับในวันนี้นะครับครับ งานที่ทำผมจะทำหลายอย่างนะครับแต่ว่า จะเน้นโดยใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่ 9 ด้วยนะครับก็คือเป็นเรื่องที่พยายามช่วยคนในรูปแบบต่างๆนะครับในส่วนของโรงงานผลิตนะครับพวกครีมสบู่ยาอาหารเสริม skincare healthcare เนี่ยเราก็พยายามจะมุ่งเน้นที่ในช่วงโควิดเนี่ยพยายามที่จะให้ทุกท่านเนี่ยมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะครับ แบบเริ่มต้นน้อยๆนะครับหรือว่าไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับโดยที่เราจะมีบุคลากรในเรื่องของการพัฒนาสินค้าให้ยั่งยืนนะครับอยู่บนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับพอเพียงทั้งตนเองและผู้อื่นเป็นผู้ให้นะครับแล้วก็เสียสละพยายามเป็นต้นแบบที่ดีนะครับแล้วก็ให้ พวกลูกค้าใหม่ๆนะครับในทุกภาคส่วนเนี่ยพยายามที่จะ ไม่ค้ากำไรเกินควรอยู่บนความ มั่งคั่งยั่งยืนนะครับ จุดแข็งจริงๆเลยเนี่ยก็คงจะเป็นจริงๆจุดแข็งก็คงจะเป็นการซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะครับ ความจริงใจความซื่อสัตย์แล้วก็การพูดจาตรงไปตรงมาในสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับ ที่พูดไปแล้วก็รับเหมือนกับว่ารับผิดชอบคำพูดนะครับในสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับเนี่ยก็จะได้รับสินค้าที่ มีมาตรฐานสูงนะครับที่แข่งขันกับ ทุกๆโรงงานได้นะครับทั่วโลกครับแต่ว่าก็จะเน้นเรื่องของ ความเป็นไปได้ด้วยนะครับแล้วก็พยายามสอนลูกค้าให้ ไม่โลภจนเกินไปนะครับพยายามสร้างเส้นทางบางท่านเข้ามาเนี่ยไม่ได้มีความรู้มากเราก็จะมีบุคลากรในการที่จะแนะนำว่าคุณต้องทำยังไงบ้างนะครับ เหล่านี้ครับถ้าจะผลิตไม่มีอะไรมากครับก็เพียงแต่ว่ามีความตั้งใจจริงนะครับแล้วก็เดินเข้ามาคุยได้เลยครับหลังจากนั้นเนี่ยไม่ว่าจะมีความรู้มากหรือน้อยเนี่ยทางเราจะ Revise ความรู้ใหม่ทั้งหมดให้คุณเลย คุณเกินเข้ามาตัวเปล่าๆเนี่ยไม่ว่าจะมีเงินมากเงินน้อยเนี่ยสามารถจะเริ่มต้นธุรกิจได้ อาจจะบางคนเข้ามาอาจจะไม่ได้เป็นแบรนด์ตัวเองก็ได้ แต่จากเริ่มจากการที่ขายสินค้าตัวอื่นของโรงงานก็ได้ หรือว่าสินค้าที่มีอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะพัฒนาต่อยอดหรือหาช่องทางอื่นๆ รวมถึงการมีทีมฝึกอบรมการตลาดนะครับ ในเรื่องของ IT เราก็มีผมจะมีบริษัทเกี่ยวกับ สร้างนวัตกรรมทางด้าน IT ด้วย ผมเจ้าของบริษัทคอมพิวเตอร์ด้วย เพราะใน IT ครบวงจรเนี่ยเราจะมีบุคลากรที่จะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องว่าคุณต้องทำยังไงบ้างนะครับ ที่จะ ตอนนี้ถ้าเกิดบน Facebook ตอนนี้อย่างที่ทราบกันคือมันจะไปเจอกันไม่ค่อยได้ หรือเพิ่งจะเริ่มเจอกันได้บ้างขึ้น แต่ว่าใน Facebook มีการปิดกั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำอย่างไรให้ยิง ad แล้วก็ถึงกลุ่มเป้าหมาย เหล่านี้เราก็มีอบรมให้ฟรีครับ ก็เป็นจุดแข็งที่ทำให้ทุกคนเข้ามาพูดง่ายคือทำยังไงที่ ให้ขายได้และมีรายได้เลี้ยงตัวเองและครอบครัวครับ ช่วยต่อก็จะมีเว็บไซต์นะครับเว็บ naturesoft4u.com นะครับ แล้วก็ จะไปที่เพจก็จะง่ายที่สุดครับ เพราะเว็บไซต์อาจจะเป็นแค่ Public แบบ information เฉยๆ แต่ว่าถ้าแบบ interactive แบบตอบเลยก็คือเป็นที่เฟซจะง่ายที่สุด ก็คือเฟซของ Nature Soft เองนะครับ แล้วก็ Sanctuary ICT เองก็ได้ แล้วก็เบอร์ติดต่อนะครับ ก็เป็นเบอร์ 089 444 6924 099 095 991 9645 ครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือ Line ก็ Nature Soft เลยครับ แอดได้เลยครับ
และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage รวมไปถึงเว็บไซต์ของบริษัทได้เลยนะคะ